วันนี้ผมเลยนัดพลตรีปราโมทพรหมอินทร์นะครับ ท่านเป็นโฆษกสบคส่วนหน้าเนี่ยให้มาสรุปสถานการณ์ครับว่าช่วงที่
ค่ะ
พลเอกณัฐพลท่านลงมาสองวันเนี่ยครับสรุปอะไรยังไงนะครับข้อเสนอแนะในพื้นที่มีอะไรแล้ววันจันทร์หน้าครับประชุมชุดใหญ่ครับน่าจะมีการปรับโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอาจจะมีการปรับ ในส่วนของเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วเรื่องเปิดชายแดนเนี่ย จะเป็นยังไงแต่ไม่ใช่สิบห้า สิบหกธันวาคมนี้แน่นอนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพลตรีปราโมทนี่น่าจะ อยู่ในสายนะครับ เสปราโมทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เว็บซี่สวัสดีคุณนุ่นครับแล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้และแฟนเพจทาง YouTube ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับเสปราโมทก็สรุปเลยสองวันเนาะที่ที่บิ๊กเล็กท่านมานี่ประชุมพูดคุยกันแล้วมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็เจอครับ ครับก็เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับในส่วนของแฟนเพจ Smile Channel ใต้ตามที่ผมเรียนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าในช่วงนี้เราก็คงเจอกันบ่อยนะครับ ผมก็ลงมาทำงานในที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนเดิมก็ก็เป็นประเด็นที่ที่สังคมให้ความสนใจมากๆนะครับต่อภารกิจการเดินทางลงมาติดตามความคืบหน้า แล้วก็การประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ในฐานะเป็นผอ.สบคส่วนหน้านะครับท่านท่านลงมาสองวันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ลงมาสองวันท่านบอกกับผมว่าให้ให้ผมช่วยเซตกำหนดการในการพบปะกับกลุ่มต่างๆให้ ให้ครบทุกกลุ่มนะครับเราก็เลยเซตกำหนดการ ค่อนข้างแน่นนะครับโดยพบทุกกลุ่มทั้งทั้งในกลุ่มของผู้นำท้องที่
ค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นเนี่ยวันนั้นเราเชิญนายกอบจทั้งสามจังหวัด เชิญ
ครับ
นายกเทศมนตรีนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีตัวแทนของภาคธุรกิจตัวแทนของภาคท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนของกลุ่มด้านการศึกษารวมทั้งในส่วนในส่วนของด่านตรวจคนเข้าเมือง ก็ถือว่าครบทุกกลุ่ม ซึ่งเป้าหมายหลักของการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับท่านต้องการที่จะเดินทางมา ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้ารวมทั้ง รับฟังความคิดเห็นของกลุ่มภาคส่วนต่างๆตามที่ผมเรียนไปแล้ว นะครับเพื่อเพื่อนำไปสู่การกำหนด
ครับ
แนวทางในการดำเนินการอยู่สามเรื่องใหญ่ๆครับพี่เป๊ปซี่
ค่ะ
ในเรื่องแรกก็คือเรื่องแนวทางในการปรับลดระดับพื้นที่แล้วก็แล้วก็มาตรการผ่อนคลาย นะครับในเรื่องที่สองก็คือแนวทางในการเปิดพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวนำร่องนะครับหรือการเปิดประเทศแล้วก็สุดท้ายก็คือแนวทางในการเปิดการเรียนการสอน แบบออนไซต์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทีนี้ถ้าเรามาดู มาดูภาพรวมสถานการณ์ของ การแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณวันนี้นะครับผ่านมาแล้วสี่สิบกว่าวัน ความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนก็เพิ่มขึ้นมาโดยลำดับนะครับถ้าดูจาก ช่วงก่อนมีสบคเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว สงขลาเนี่ยทะลุไปแล้วนะครับ
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด ในส่วนของยะลาก็เกือบเกือบหกสิบห้านะครับสตูลห้าสิบเจ็ดปัตตานีห้าสิบสอง
อืม
นราธิวาสก็ประมาณห้าสิบสอง อัตราการครองเตียงตอนนี้ก็ลดลงไปอีกจากสัปดาห์ที่แล้วเยอะนะครับเหลือประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
ครับ
เรายังเหลือเตียงว่างอีกประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ผลตรวจ
อืม
เอ ที เค ก็พบคนติดเชื้อน้อยนะครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอัตราการเสียชีวิตก็น้อยลงถ้าเทียบกับสัดส่วนการเสียชีวิตของประเทศก็คือประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ด แค่นั้นเอง อันนี้คือภาพรวมนะครับทีนี้ในส่วนของ
ค่ะ
สรุปผลผลของการประชุมคือวันนั้นทางทางท่านผอ.สบคส่วนหน้านะครับพี่พิซี่ท่านท่านฟังความเห็นจากทุกกลุ่มเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของนายกเทศมนตรีนายกอบจ กลุ่มภาคธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องภาคธุรกิจแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในส่วนของภาคการศึกษาซึ่งซึ่งเราได้มีการถกกันหลายประเด็น สรุปโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมก็คือ ในเรื่องแรกก็คือแนวทางในการปรับลดระดับพื้นที่และมาตรการผ่อนคลายอันนี้ก็คือจะพิจารณาปัจจัยคงเป็นปัจจัยเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปัจจัยการควบคุมการแพร่ระบาด ในเรื่องของอัตราการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของ
ครับ
วิถีชีวิตแบบ New Normal รวมทั้งในเรื่องของมาตรการโควิด Free Setting นะครับซึ่งซึ่งถ้าเราพิจารณาจากปัจจัยดังกล่าวนะครับก็ก็น่าจะ น่าจะถ้าดูจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่เรามีการตรวจพบเชื้อในรายวันเนี่ยถือว่าลดลงมาเยอะนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณสักวันหนึ่งไม่เกิน
ครับ
สี่ห้าร้อย คนแค่นั้นเองจากก่อนหน้านี้เป็น
อืม
สองสามพัน คนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สองก็คือ แนวทางในการเปิดพื้นที่นำร่องหรือการเปิดประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับก็เป็นที่เป็นที่สนใจ ทั้งของพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนค่อนข้างเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในการนำเสนอ
ครับ
ข่าวนี่อาจจะคลาดเคลื่อนไปไปพอสมควรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมผมคงต้องทำความเข้าใจ กันอีกนิดหนึ่ง สำหรับแนวแนวทางในการเปิดพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้คือแนวทางของของรัฐบาลที่ที่ที่คิดกันไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วสังคมก็จะจะมีความคุ้นชินกันในเรื่องของ sandbox ใช่ไหมครับ
ครับ
sandbox เราได้มีการเปิดนำร่องครั้งแรกที่ที่ภูเก็ต เข้ามาเปิดมาเข้า sandbox ต้องมีการกักตัวประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันแต่ว่าแนวคิดใหม่ก็คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ อาจจะอาจจะใช้แนวคิดในการ ใช้มาตรการ Test and Go นะครับว่ามาตรการ Test and Go ก็คือไม่ต้องมีการกักตัวนะครับก็คือเราแค่มาทำการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ถ้าผลเป็นลบก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลย
เที่ยวได้เลยค่ะ
นะครับแต่ต้องมีการ ยื่นหลักฐานการฉีดวัคซีนแบบครบโดส
ครับ
ภายใน สิบสี่ วันเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่ที่จะดำเนินการซึ่งซึ่งตอนนี้มาตรการ Test and Go ที่จะใช้นำร่องเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยนะครับ เราจะใช้ที่จังหวัดหนองคาย
อืม
จังหวัดหนองคายนี่ก็คือผ่านความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับที่จังหวัดหนองคายก็จะทดลอง
ครับ ครับ
ใช้แนวคิดแบบ Test and Go มาเป็นมาเป็นที่แรกนะครับ
ค่ะ
ในในเรื่องที่สามที่ที่คุยกันก็คือ
เปิดเรียน
มาตรการเพื่อรองรับการเปิด การเรียนการสอนแบบออนไซต์
ค่ะ
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเรื่องนี้นะครับภายหลังจากที่ ท่านผอสบคส่วนหน้าได้ฟังความคิดเห็นจาก จากหน่วยงานด้านการศึกษาซึ่งในวันนั้นเราเชิญมามาครบทุกส่วนนะครับตั้งแต่ รองเลขาสชสส รองเลขาสชนะครับ ศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานการศึกษาเอกชนกศน สถาบันการศึกษาปนสถาบันโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาก็ก็เชิญมาทุกกลุ่มแล้วก็มาฟังแนวทาง ความคิดเห็นร่วมกันนะครับโดยสรุปก็คือในการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ณขณะนี้นะครับถ้าเราดูจาก เงื่อนไขเดิมที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีการกำหนดไว้ นะก็คือจะต้องมีการฉีดวัคซีนครูและบุคลากรให้ได้อย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในส่วนที่สองก็คือนักเรียนนะครับจะต้องได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันแล้วก็ส่วนที่สามก็คือ ชุมชนที่อยู่ในเขตที่ตั้งของโรงเรียนจะต้องมีการฉีดวัคซีนร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งถ้าเราดูจากจากเงื่อนไขที่กำหนดไว้เนี่ยมันก็คงจะยากที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนพร้อมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นในที่ประชุมเนี่ยก็เลย ก็เลยได้คุยกันว่าเราจะเสนอให้มีการ เปิดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนแล้วก็อาจจะมีการเปิดเป็นบางพื้นที่บางโรงเรียนหรือเป็นบางระดับชั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ อย่างเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยซึ่งมันอยู่ในช่วงที่เขาจะต้องมีการสอบเข้ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งใช่ไหมครับ อาจจะต้องมีการเปิดเป็นกรณีพิเศษในส่วนที่สองก็คือนักเรียนชั้นม หก ก็จะต้องมีการสอบเอนทรานซ์เข้ามหาลัยก็อาจจะต้องมามาพิจารณานะครับซึ่งซึ่งในเบื้องต้นนะครับมติของที่ประชุมก็คือ เราอาจจะคือคือถ้าสามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการได้เนี่ยก็อาจจะใช้ในวันที่สิบหกธันวาคมเป็นวันเปิดเรียนการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์
อ๋อ
เฉพาะเฉพาะบางโรงเรียนบางพื้นที่บางระดับชั้นครับ
ครับ
เหมือนก่อนหน้านั้นที่คุยกับพลตรีปราโมทย์รอบที่แล้วบอกว่าอุปสรรคสำคัญคือครูยังไม่ค่อยออกมายอมฉีดวัคซีนเท่าไหร่ ตรงนี้เราพอจะเหมือนกับโน้มน้าวหรือว่าทำให้คุณครูมาฉีดมากขึ้นเพื่อให้โอกาสการเปิดเรียนมันเพิ่มมากขึ้นได้ไหมคะ
คือคือคือจากการประชุมล่าสุดนะผมผมแยกกลุ่มเป้าหมายเป็นเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งก็คือบุคลากรและนักเรียนในสังกัดสพฐก็คือเป็นโรงเรียนทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือไม่มีปัญหานักเรียนก็มีการฉีดวัคซีนเกิน
ค่ะ ค่ะ อา
เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วก็
ค่ะ
ครับ
บุคลากรครูเนี่ยก็เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วนะครับ ในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามอันนี้ก็คือยังมียอดการฉีดที่ยังต่ำอยู่นะครับแต่ที่ที่ห่วงกันมากๆตอนนั้นก็คือกลุ่มกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสถาบันการศึกษาปน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในในส่วนของกลุ่มนักเรียนปนเนี่ยจากการที่เราเชิญ โต๊ะครูของแต่ละจังหวัดมาแล้วก็เชิญนายกสมาคม สถาบันการศึกษาปนก็คือท่านอับดุลนาซิดยันยามาหารือกันนะครับท่านท่านได้ให้ให้ข้อเสนอที่
ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของสถาบันการศึกษาปอนอเนี่ยจริงแล้วเขาเป็นโรงเรียน สอนศาสนาที่มีสถานะหรือมีลักษณะคล้ายๆกับโรงเรียนประจำ ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนประจำณขณะนี้เขามีการเปิดการเรียนการสอนได้แล้วเพราะถือว่าอยู่
ครับ
อ๋อ
ในพื้นที่จำกัดนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แนวทางในการดำเนินการต่อต่อโต๊ะครูโต๊ะครูผู้ช่วยแล้วก็นักเรียนโรงเรียนปอนอเนี่ยนะก็คือจะให้เปิดการ คือจะมีการเปิดให้นักเรียนเข้ามาในโรงเรียนเลยก็น่าจะประมาณช่วงกลางเดือนแล้วก็จะใช้บุคลากรทางการแพทย์เข้ามาทำการตรวจ
อืม
เอ ที เค แล้วก็ฉีดวัคซีนเชิงรุกในโรงเรียนเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็น่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาปัญหาเรื่องที่ว่าเด็กนักเรียนไม่ฉีดวัคซีนได้เพราะว่าคือที่ผ่านมาโรงเรียนเขาปิดอยู่พวกนักเรียนปนก็กลับไปอยู่บ้านก็เลยไม่สามารถที่จะตามมาฉีดวัคซีนได้แต่ถ้า
ครับ
แต่พอ
มีการให้เขามาอยู่ในโรงเรียนพร้อมกันแล้วก็
แล้วก็เหมือนซีลพื้นที่อยู่แล้ว
เราใช้มาตรการเชิงรุก
เออเพราะเป็นโรงเรียนประจำ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันอยู่อยู่ในวงจำกัดและที่สำคัญวันนั้นก็คือท่านนายกสมาคม
ค่ะ
สถาบันการศึกษาปอนอนี่ท่านรับปากว่าในส่วนของเจ๊ครู ของของโต๊ะครูและโต๊ะครูผู้ช่วยนะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นครูผู้สอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยรับรองว่าจะฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรการของ
อืม
ของโรงเรียนปอนอ
ค่ะ
กล่าวโดยสรุปนะครับ พี เอฟ ซี คุณนุ่นครับ โรงเรียนทั้งหมดตามที่ผมเรียนทั้งทั้งสามแบบเนี่ย เราก็จะพิจารณาปัจจัยในในเรื่องของวัคซีนปัจจัยในเรื่องของความพร้อมของพื้นที่แล้วก็วิถีชุมชน แล้วก็จะพิจารณาเป็นบางพื้นที่คือ
โควิด
ก็คือเช่นยกตัวอย่างในเขตจังหวัดนะครับบางอำเภออาจจะมีการฉีดวัคซีนที่ทะลุไปแล้วผมยกตัวอย่างเช่นอย่างของจังหวัดยะลานะครับอำเภอเบตงนี่น่าจะประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็
Free Setting ค่ะ
ครับ
น่าจะสามารถเปิดได้เหล่านี้เป็นต้นก็จะแยกเป็นพื้นที่แยกเป็นระดับชั้น
อืม
แยกเป็นระดับชั้นเช่นเด็กชั้นป หก ชั้นม สาม หรือม หก อาจจะให้มีการเปิดก่อนเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของมาตรการเนี่ยก็คือ ให้ยึดถือแนวทางในการปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการที่ผ่านการหารือกับกระทรวงสาธารณสุขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับเด็กนักเรียนที่จะ พยายามเร่งรัดในการเปิดการเรียนการสอน ในช่วงกลาง กลางเดือนนี้ให้ได้ครับ
ครับ เสปาโมชครับ เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของการเปิดพื้นที่ เปิดชายแดน เปิดประเทศ ตอนนี้ข้อสรุปคือยังไงครับ เอาชัดๆเลยครับ
มีมีมีการสื่อสารที่ที่ที่คลาดเคลื่อนอยู่พอสมควรจริงแล้ว ในบทบาทของสบคส่วนหน้านะครับเขาทำหน้าที่ในเรื่องของการ มากำหนดมาตรการในการมารับฟังความคิดเห็นและก็เสนอมาตรการให้กับทางสบคใหญ่หรือคณะกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของรัฐบาลนะครับซึ่งจะมีการประชุมกันทุกสองสัปดาห์
ครับ
ในในส่วนของมาตรการในการเปิดประเทศนะครับจริงๆมันมี มันมีเงื่อนไขมีปัจจัยอยู่อยู่สามประการใหญ่ๆในประการที่หนึ่งก็คือตัวพี่น้องประชาชนก็คือ
ค่ะ
ครับ
ประชาชนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่ที่ทางรัฐบาลแต่ละประเทศได้มีการกำหนดไว้ ในส่วนที่สองนะครับก็คือ ก็คือสถานประกอบการ หรือหรือผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการที่จะที่จะรองรับการเปิดประเทศเนี่ยต้องต้องมีการปฏิบัติตามตามมาตรฐานความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขนะก็คืออ่ามี มีเครื่องหมายเครื่องหมายชา
โควิด
หรือชาพัด
อ๋อชา
คำว่าชาเนี่ยก็คือมีมาตรการที่ทำให้เกิดความปลอดภัยในสถานประกอบประกอบการนะครับเช่นเช่นร้านอาหารก็จะต้องมีเช่นมีเจลแอลกอฮอล์มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
อืม
ครับ
มีการตั้งโต๊ะที่ห่างกันมีอากาศถ่ายเทสะดวกส่วนชาพลัดนะครับชาพลัดก็คือจะต้องมีมาตรการที่เพิ่มขึ้นไปอีกเช่นพนักงานภายในร้าน
ครับ
ฉีดวัคซีน
จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบโดสอย่างน้อยเจ็ดสิบ
อืม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นมาตรการของสถานประกอบการนอกจากนี้ในในส่วนของโรงแรมนะก็ต้องมีมาตรการรองรับกรณีของของการตรวจพบ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่ติดเชื้อนะครับจะต้องมีการเขาเรียกว่าเป็นเป็น เอ็ม โอ ยู หรือการจับคู่กับโรงพยาบาลในพื้นที่ก็คือสามารถที่จะไปดีลกับทางโรงพยาบาลได้เลยกรณีของการตรวจพบเชื้ออันนี้ก็คือเป็นมาตรการของผู้ประกอบการ
อืม ครับ
ในส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ สำคัญที่สุดก็คือความพร้อมของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งในการเปิดประเทศไม่ว่าจะเป็นการเปิด
อืม
พร้อมกันทุกพื้นที่หรือเปิดบางพื้นที่เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับ กับเรื่องของทั้งสองประเทศซึ่งทางรัฐบาลก็คงต้องมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งในส่วนของการเปิดประเทศ โดยใช้มาตรการแบบ Test and Go นะครับมันมีทั้งหมดในโลกนี้ครับทั้งหมดหกสิบสามประเทศก่อนหน้านี้แต่ภายหลังมีการแพร่เชื้อที่แอฟริกา
อืม ตัวใหม่ใช่ไหมคะโอมิครอน
เชื้อโอไมครอนนะครับ กลุ่มประเทศของแอฟริกาเก้าประเทศก็เลยถูกตัดออกไปก็ยังคงเหลือปัจจุบันอยู่ห้าสิบห้าประเทศของไทยก็อยู่ในเครืออยู่ในข่ายนี้นะครับมาเลก็อยู่ในข่ายนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของแนวทางในการเปิดประเทศณขณะนี้ถือว่าเป็นความคาดหวัง ของหลายๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจและก็พี่น้องประชาชน ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของบทบาทของสบคส่วนหน้าณขณะนี้เราก็จะทำหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของมาตรการต่างๆตามที่ผมได้เรียนไปแล้วแล้วก็จะต้องมีการเสนอต่อคณะกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค โดยจะทำการประชุมครั้งที่
ใหญ่อะค่ะ
ยี่สิบ นะครับทราบว่าในขั้นต้นน่าจะประชุมในวันที่ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม
อือฮึ
นะก็จะได้
ครับ
จ้ะ
จะได้ข้อสรุปแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะได้ข้อสรุปแล้วแต่เราก็ยังไม่สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันจนกว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศจะมีการตกลงกันครับ
อืม
อืม
แล้วในส่วนของทางสงขลาเนี่ยที่สิบหกธันวาคมเนี่ยคือเปิดอะไรครับอันนี้
ในส่วนของสงขลาตามตาม ตามประกาศตามผลการประชุมสบคครั้งที่สิบแปดไอ้ครั้งที่สิบเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนที่แล้วนะครับเขาก็กำหนด สงขลาเป็นพื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยวระยะที่สอง
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปอันนี้ก็คือโจทย์ที่ได้มาในครั้งแรกนะครับภายหลังจากที่เราเราทราบโจทย์เราต้องมามามาทำการประเมิน
อืม โอเค
มาทำการประเมินในทุกด้านนะครับทั้งด้านของพี่น้องประชาชนว่ามีความพร้อมแค่ไหนสถานประกอบการมีชามีชาพัฒ มีการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการที่รองรับการท่องเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ต้องมีการดำเนินการหลายอย่างนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือณขณะนี้ ในส่วนของสงขลาเองนะครับก็ต้องมีการประเมิน หลายส่วนตามที่ผมเรียนไปแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการประเมินความพร้อมของสถานประกอบการสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ อืมโอเค
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องมีความพร้อมจริงๆนะครับต้องมีความพร้อมจริงๆเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในบทบาทของศบคส่วนหน้าเนี่ยเราก็จะดำเนินการเตรียมความพร้อมให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบหกมกราคมภายในวันที่วันที่สิบหกมกราคมนะครับส่วนการจะเปิดประเทศก็อยู่ในดุลพินิจของรัฐบาลที่จะที่จะเคาะลงมาอีกครั้งนึงว่าจะเปิดเมื่อไหร่ครับ
ได้ครับ ได้ครับเสปราโมทครับขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้มายาวๆได้เข้าใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงนุ่นฟังเสปราโมทแล้วเคลียร์ไหม
พลตรีปปราโมทพรหมอินทร์ เคลียร์ทุกประเด็นเลยค่ะ
ท่านก็เป็นโฆษกกองทัพภาคที่สี่มาตลอดนะครับก็เป็นนายทหารที่ต้องบอกว่ารู้สถานการณ์ในพื้นที่แล้วสบคส่วนหน้าก็ตั้งเสปราโมทเป็นโฆษก สบคส่วนหน้าด้วยประเด็นเปิดประเทศเนี่ยครับผมก็
ค่ะ
มีประเด็นข่าวเสริมเพิ่มเติมนะครับคุยกับแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเนี่ยครับ ในเบื้องต้นรายงานว่า นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับอิสมาเอลซาบรียาโกบเนี่ยครับ จะมาจะมาไทยเนี่ยครับมาเจอนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับน่าจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะมีการหารือกันในเรื่องเปิดประเทศนะครับเพราะนั้นที่เสปราโมทบอกว่าอาจจะเป็นสิบหกมกราเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เลยครับถ้ามาหารือกับนายกไทยและได้ข้อยุติและสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน
อ๋อ
มีความเข้มงวดในเรื่องของ Test and Go เนี่ยครับคือมีการตรวจสอบในเรื่องการเดินทางเข้าประเทศมีการตรวจหาเชื้อแล้วก็มีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันเนี่ยก็จะนำไปสู่การเปิดชายแดนในพื้นที่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
คืบหน้าล่าสุดที่เอามาเล่าให้ฟังในส่วนของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับ
สนับสนุนโดย
ดำสุโขทัยอาณาจักรรถสวย ซื้อขายแลกเปลี่ยน รถบรรทุกมือสองทุกชนิดตั้งแต่ หก ล้อ สิบ ล้อ หัวลาก หางพ่วง รถเครน รถแมคโคร ดูแลทั้งซื้อขายและมีไฟแนนซ์รับรองลูกค้า บริการถึงบ้านทั่วประเทศ ปรึกษาได้ทุกกรณี แบบจบที่เดียว โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด ไลน์ ไอ ดี ดำ แปดหก อาหารโฮมเมดตราสีชาววัง อาหารและขนมอร่อยอร่อย และผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปผ่านมาตรฐานไทย ขอแนะนำสินค้าตัวใหม่ หมูหมักสูตรต่างๆ กับกรรมวิธีที่สืบทอดมายาวนาน สายปิ้งย่างยิ่งไม่ควรพลาด สั่งทานกันในครอบครัว หรือเจ้าของธุรกิจร้านปิ้งย่างทั่วไป รับรองลูกค้าจะถูกใจในรสชาติความอร่อย เรา มีกำลังผลิตได้เพียงพอ ยิ่งสั่งมาก ราคายิ่งลด และส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อที่ ไลน์ ไอ ดี สอง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง Facebook อึ้งเอียสื่อ มาน้อยบูรพา ถั่วมาแล้วนะจ๊ะนายจ๋าทุกอย่างอบังคัดเอง บรรจุเอง เน้นปริมาณคุณภาพ สะอาดอร่อย ขายปลีกและส่ง คัดสรรจากแหล่งถั่ว ธัญพืช และผลไม้รวม สินค้าขายดี ของหรอย ของดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ส่งตรงทั่วไทย จากเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทั้งเมล็ดฟักทอง เมล็ดแตงโม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งมีเปลือกแบบโบราณ และร่อนเปลือกพร้อมทาน มีแอลมอนด์กรอบ สตรอเบอรี่ ลูกเกดพิสตาชิโอ สินค้าหลากหลายทั้งชนิดและขนาดในราคาตั้งแต่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ ห้า ห้า หก สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า Facebook อบังขายถั่ว หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ เลือกดูสินค้าทุกอย่างได้เลยนะจ๊ะนายจ๋า